เสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบใต้เท้าในป่าเก่าแก่ แสงแดดส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเป็นลำ เด็กคนหนึ่งเดินตามรอยเท้าแปลกๆบนพื้นดิน รอยเท้าใครกันนะ เล็กจัง เด็กคนนั้นพึมพำ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแว่วมา ช่วยด้วย เด็กคนนั้นหยุดเดิน หันซ้ายหันขวา ใครน่ะ ใครพูด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ตรงนี้ ข้างล่าง เด็กคนนั้นก้มลงมอง เห็นโพรงไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ รีบคลานเข้าไป ในโพรงมืดมิด เด็กคนนั้นมองเห็นร่างเล็กๆ ในชุดขาวซีดนั่งกอดเข่า เธอเป็นใคร เด็กคนนั้นถามด้วยเสียงสั่น เราคือวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ ช่วยตามหาของที่หายไปให้เราได้ไหม วิญญาณสาวน้อยตอบเสียงแผ่ว เด็กคนนั้นไม่ลังเล ของอะไรล่ะ เราจะช่วย วิญญาณสาวน้อยยิ้มบาง สร้อยคอรูปดาว มันสำคัญกับเรามาก เด็กคนนั้นรับคำ ตกลง เราจะตามหาให้ การผจญภัยในป่าเก่าจึงเริ่มต้นขึ้น เพื่อช่วยเหลือวิญญาณสาวน้อยให้เป็นอิสระ